เนี่ยเต้มืดๆแล้วมา เฮ้ยมึงลองปิดดิเอ้ยเอาถ่ายคลิปว่ะ
ตอนนี้เราอยู่โรงเรียนร้าง
เรียนล้าง
มีเสียงคนเล่นบาสไม่รู้มาจากไหน ตอนนี้อยู่อาคารที่เป็นไม้เก่า
อุ้ยประตูเปิดนี่ เดินเปิดนี่อะไร อ๋อ
มืดมากนะครับโรงเรียนร้างไม่มีไฟแล้ว
เสียงคนเล่นร้านยังอยู่เลย
แต่ไม่มีใครเลยครับ จำสแกร์ ไม่อยู่ดีตรงนี้มีไฟได้ไงอะ
เดี๋ยวไป อุ้ยเดินกลับดีไหม อย่า
จับไว้ก่อน
โอ้ยมาขนาดนี้แล้วกูวิ่งไม่ได้เท้ากูพลิก
กูเจ็บขา
เออเท้ากูพลิกกูวิ่งไม่ได้
มันมีคนอยู่ตรงเนี้ย
เอ้า เนี่ยขึ้นไป บนสะพานมา
ไอ้ทำไม
อู้ดูดิมันไม่เห็นน่ากลัวเลย เนี่ยถ้าตรงนี้เป็นป่านี่มึงเสร็จกูแล้ว ดูครับดูครับ เขาบอกว่าเกิดจากวิญญาณอาฆาต คนที่เคยอยู่อาศัยตกลงมา นี่นะครับรถจอดไว้เมื่อ10 ปีก่อน เขาบอกว่าโรงเรียนนี้มีไดโนเสาร์
เสือ
เสือเสือเสือ เสือ เขาบอกว่าโรงเรียนนี้มีไดโนเสาร์
นะครับโรงเรียนร้างมีป้ายติดไว้ห้ามเข้า
พยายามเข้า ครับโอ้ยแต่ตรงนี้เขาบอกว่าห้ามเข้าครับ
เราก็จะไม่เข้าแล้ว
มีคนครับมีคน มีคนครับ
อย่าไปชี้
มีคนครับ
คนนี้ใหญ่ว่ะ
อุ้ยไดโนเสาร์ เฮ้ยนี่คือผีวิญญาณผีวิญญาณ
มึงไปไหน
วิญญาณผีผี เสียงเดิน นี่นะครับกลับมาแล้วครับเมื่อกี้นี้กล้องตัดเองนะครับ กล้องตัดเอง
ของแรงจริงๆครับที่นี่
นะครับผมอุ้ย คนครับคน
เหลือแต่หัว
คนผูกคอตายครับ คนผูกคอตาย หลอนมากที่นี่ เสียงเล่นบาสหน่อยนะครับเสียง
ตรงนั้นมืดมากครับแต่ไม่มีคนแต่มีเสียงเล่นบาส
ที่นี่เขาบอกว่าเคยมียูโฟ
ลูกตาไอ้เหี้ย
นี่ ลูกตา ตาคน นี่นะครับโอ้โห โหดเหี้ยมมาก
อุ้ยมีแสงไฟปริศนา
นี่ครับต้นไม้100 ปี ต้นไม้100 ปีครับ
เดินไปดูอาคาร8ต่อ
มีคนมาบนบาน ไว้เยอะ
ที่จริงอันนี้เป็นซากมือคนนะ
งูครับงูเต็มเลย นี่ครับลำตัวงูเห็นไหม ศพงูหลายร้อยตัวเนี่ยมาฝังลงดินแล้วโตขึ้นเป็นต้นงู ต้นงูต้นงู
งูเย็นเหรอ
นี่เดินไปทางไหนอาคาร7เหรอ
เออ
นี่ครับพระอาทิตย์ขึ้น
อยู่ดี
เห็นไหมล่ะ
ไม่เห็นน่ะในกล้อง
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มา
เฮ้ยหรือว่าเราเห็นว่าแต่กล้องไม่เห็น
นี่ตรงนี้ตรงนี้ พระอาทิตย์ขึ้น
เฮ้ยมันมีคนนั่งอยู่3คน
นี่ครับวิญญาณเราใช้กล้องถ่ายวิญญาณมาครับ
ต้องถ่ายวิญญาณ
กล้องถ่ายวิญญาณ
เดินลัดสนามได้ปะวะ
ได้เรียน
เสียงมาจากไหนไม่รู้แต่ไม่มีคนเลย
นี่นะครับ เสียงดนตรีครับเวลากลางคืน
ในกล้องมีคนไหนชีวิตจริงแม่งไม่มีทุกคนนะ
ไม่เคยเห็นชีวิตจริงมากเลยครับไม่มีใคร ผมอยากไปทางไหนทาง เดินไปเนี่ย เดินไป เฮ้ยเหรอ มันเลย นี่นะครับ น้ำ ชี้หมดอี
นี่สายผูกคอตายนี่
อาทิตย์ขึ้นครับอาทิตย์ขึ้น
แม่งเป็นคนจุดไฟเลย ดูบรรยากาศน่ากลัวมากครับ
ดูบรรยากาศดิครับเสียงดนตรีแล้วครับ เสียงดนตรี รองเท้าครับรองเท้า
ลม
รองเท้าแต่ห้องไม่มีใครนะครับ
ห้องนี้เป็นห้องตำนาน
ห้ามเข้านะครับห้ามห้าม
มีเด็กโดนคอมระเบิดใส่ ยังไม่ทันได้ออก
โหดเหี้ยม
มีใส่ซากการบูชา
นี่ครับการบูชา
โอ้ยบรรยากาศเงียบมาก
ของคนอื่นเสียงใครมา เสียงโทรศัพท์
เสียงโทรศัพท์ใครไม่รู้ว่าหลอนหลอน
เสียงโทรศัพท์
ในกล้องมันอาจจะสว่างแล้วความจริงแม่งมืดมาก
ไฮไลท์สุด ไฟแดงๆครับกระสือกระสือ
กระสือ
กระสือ
ไฟกระสือไปแล้วครับ
โอ้โห
อีอาคารอันตราย ข้างบนนี่
ดูครับดูครับแต่อาคารมันปิดนะครับเราไม่สามารถขึ้นไปได้ นี่ครับสะพานนี่แหละครับที่มีข่าวว่ามีคนกระโดด ตรงนี้เลยครับหลายศพมาก ตอนนี้ถูกสร้างทับเป็นโรงเรียนนะครับ แต่ร้างไปแล้ว นี่ครับโรงเย็นเก็บศพ
มีสองโรงนะครับ
ครับ
โต๊ะฉลอง สำหรับผีนะครับตรงนี้ มีเสียงรถครับ เฮ้ยนั่นมันรถใครอ่ะ
รถผี
มันรถบักฟินเลย
โอ้นี่นะครับตาโรงเรียนนะครับ
<coughs> นะครับ มีธงแดงปักไว้นะครับอันตรายมาก
ว้าวว้าว นี่ครับธงแดงคือเป็นสัญลักษณ์ว่า อันตรายครับห้ามเข้ามาในบริเวณนี้
เนี่ยตึกกระจก
มีวิญญาณครับวิญญาณวิญญาณ
มีวิญญาณ
วิญญาณอุ้ยไฟติดไฟติด
เฮ้ย ไฟติดเองได้ไง
ชี้
ไม่ใช่รถไอ้เหี้ยฟิน โอ้ยแต่ไม่มีใครอยู่นะครับตรงนี้ มีรถได้ไง มีรถจอดตรงนี้ครับรถอาจารย์มิวครับ รถขนศพ
ขนศพนะครับ
ปกติขนศพมันจะเป็นรถเก๋งครับแต่นี้ตายเยอะ
เยอะ
กลิ่นเหม็นมากนะครับกลิ่นศพ
โอ้ฝุ่นเครอะเลยนะครับ หลอนครับ
นี่ครับห้องทารุณกรรม จะสังเกตครับว่าปิดม่านไว้หมด
นี่นะครับ
มีถังดับเพลิง
เวลามีเด็กทำผิดกฎนะครับ ที่นี่แหละครับ จับนั่งห้องมืดคนเดียว แยกเป็นห้องห้องห้องไว้ นี่ครับรถเก่ามาก
โดนยิงมาด้วยเนี่ยเลือดอันนี้เลือด เลือดนะครับ
ดูแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ
โอ้ยตรงนี้
เกวียนโบราณนะครับ สมัยก่อนเขาใช้กัน
เป็นบ่อน้ำเลือดนะครับ
แต่ตอนนี้เขา สร้างไว้เพื่อให้วิญญาณ มาสิงสถิตอยู่นี้ณเวลากลางคืนนะครับ
ดูครับคน
นี่ครับคนครับคนครับ
คน คน
นี่ครับสวัสดี
แบบดูห้อง เขาปิดไว้หมดเลยครับ
นี่ครับปิดหมดมืดหมดแล้วครับ นี่นะครับ ศาลานะครับที่เขาจับ เด็กนักเรียนที่
จะมาถ่วง
มาติดจับมาถ่วงน้ำครับ
ที่จริงน้ำเป็นสีแดงครับแต่เขาบำบัดน้ำไปแล้ว
ตอนนี้มันร้างแล้วครับไม่มีใครใช้แล้วไม่ได้มีนักเรียนมาที่นี่นานมาก คนนี่นะครับคน ครับ กลิ่นเหม็นสาบมากเลยครับ คนวิ่งขึ้นนะครับ ปรากฏการณ์นะครับคนวิ่งขึ้น ถังขยะสีแดงครับหมายความว่าที่นี่เคยมี
เก็บศพ
เหตุการณ์ที่น่าสยดสยองนะครับ
วิญญาณครับเดินไปแล้ว โอ้ย
เฮ้ยห้องนี้เป็นห้องที่เก็บอุปกรณ์เอาไว้หาลุงเด็กนะครับเสื้อนะครับโอ้ย เสื้อนะครับเสื้อ แอลินะครับแอลินะครับ
นี่ครับเอาไว้เล่นบาสนะครับ
ต่อไปนะครับเหมือนจะเป็นเสื้อของคุณสแตมนะครับ นี่นะครับเสื้อ ไม่น่าใช่ครับตัวเล็กเกิน นี่เป็นเสื้อของแสบตาครับ นี่เป็นเสื้อของ วิญญาณนะครับเด็กที่ เล่นบาสนะครับ โดน แป้นบาสล้มทับ เก็บศพไปเสื้อผ้าไปอยู่นี่ ห้องนี้ครับท่อนี้เอาไว้
ท่อ
นี่นะครับ จริงๆแล้วท่อแต่ก่อนมันใหญ่ขนาดนี้นี่จะเอาเด็กนั่งตรงนี้ เห็นหินไหมครับนี่นะครับหย่อนหินลงมาทับเด็ก
นี่ครับคือหินที่ใช้ทับเด็ก
ตายตรงนี้ นี่ครับเศษกระดูกอุ้ย เศษกระดูกเด็กนะครับ
ฟัน
ฟันเด็กครับ แต่ตอนนี้ ท่อไม่ได้ใช้งาน
ก็เลยดู
ก็เลยหดครับหด นี่ครับเขาห้ามเข้านะครับแต่ว่าเพื่อคนดีผมทำได้นะครับ นี่ครับมีกลวยห้ามเข้าเหมือนกันนะครับ ถือว่า สยดสยองทีเดียวนะครับโรงเรียนร้าง นี่นะครับเห็นไหมครับ รูปคนนะครับ ติดคนหายครับคนหายเห็นไหมครับคนหาย รามเกียรติ์ครับตามหารามเกียรติ์ ถูกไหม เวลา เด็กหายนะครับ ก็จะมีป้ายติดประกาศนะครับ โรงเรียนนี่แหละจะเป็นคนไปเก็บป้ายมา แล้วก็สแกนเด็กว่าเด็กคนเนี้ยอยู่ที่เราแล้ว ครับ แล้วก็ ทารุณกรรมเด็กจนเสียชีวิต